สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกท่านนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาพูดถึงตารางงานนะครับเดือนตุลาคมนะครับประจำปี 2567 นะครับของน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับจริงๆมันก็มี วันที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งแมงกะบี้ก็ไม่ได้ทำคลิปก่อนหน้านั้น ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่3แล้วนะครับผมไม่ได้ทำมา2วัน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมานะครับ เราเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับถึงแม้ว่างานมันจะผ่านมาแล้วเราก็บอกตารางงานทั้งหมดนะครับของเดือนตุลาคมนะครับ งานที่ผ่านมาแล้วครับวันที่1นะครับไลฟ์ S Money Hair นะสตูดิโอนะครับจังหวัดนครราชสีมาที่โคราชนั่นแหละที่ไลฟ์สดนะครับ วันที่2นะครับที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน ร้องเพลงนะครับ featuring กับขวัญใจลูกอ่างทองร้าน วับบาร์ใช่ไหมครับโอเคมหาชัยนะครับผม วันที่3นะครับคือวันนี้นะครับคืนนี้นะครับทุกคนไปรับชมนะ น้องนุ่นนะครับรับเชิญนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ที่วัดโพงาม อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้มีที่นครปฐมนะครับ ก็รับชมรับไลฟ์สดนะครับของช่องยิ้มใหญ่สตูดิโอนะทุกคน นะครับมีไลฟ์สดให้ชม ก็วันนี้ไม่ใช่กลุ่มปิดนะครับ ก็เป็นไลฟ์เปิดนะครับทุกคน วันที่5นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเว้น1วันให้น้องนุ่นพัก วันที่5ก็คืองานใหญ่นะครับเป็นกลุ่มปิดนะครับ วันที่5ก็คืองานคืนสู่เหย้านะครับของลิเกคณะ คุณพ่อน้องนุ่นก็คือศรรักเพชรวิเชียรนะครับณโรงละครแห่งชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คืนสู่เหย้านะครับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อบัตรไว้แล้วหรือใครไม่สะดวกไปก็ซื้อกลุ่มปิด ดูไลฟ์สดเอาเด้อนะครับ แมงกะบี้ไม่ได้ไปนะครับแมงกะบี้ไปน่าจะเป็นวันที่9นะ FC ก็รอหน่อยนะครับผมยังไม่ถึงเวลาไปนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนเป็นวันที่7นะครับ วันที่7ก็คือไลฟ์นะครับ มิสเตอร์ว้าวเหรอครับ3 นอโอเคไลฟ์สด3 นอนะครับ แนทลุงฟ้านุกฤษดาแล้วก็นุ่นเนตรชนกนะครับไลฟ์สด3 นอนะครับ ต่อไปครับวันที่8นะครับวันที่8ก็ไลฟ์เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดนะ ก็บอกว่าไลฟ์แล้วก็มีแอดกทม สงสัยยังไม่ได้ระบุว่าที่ไหนแต่รู้ว่าเป็นกรุงเทพใช่ไหมกทมก็คือย่อมาจากกรุงเทพมหานครนะโอเค โหต่อเนื่องเลย วันที่9รับเชิญนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ วัดหลวงพ่อโหน่งอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับนี่แหละครับทุกคน ก็ วันที่แมงกะบี้ไปถ่ายวันแรกก็คือวันนี้นะครับก็คือวันที่9นะครับ ก็แมงกะบี้ก็จะไป ถ่ายคลิปเก็บหน้างานนะครับเวลาการแสดงก็คลิปเหมือนกัน แล้วก็ชมให้ย้อนชมย้อนหลังอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ่ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวลงให้ดูทีหลังนะเพราะว่าเราไปถ่ายตอนนั้นเราลงไม่ได้เลยเพราะว่าเน็ตต้องใช้เน็ตแรงด้วยนะครับFC ก็รับชมคลิปกันเนาะนะครับ ก็ทางคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็มีไลฟ์สดก็คือทางยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ FC รับชมไลฟ์สด ถ้าเกิดว่ารับชมไม่ทันก็มาดูย้อนหลังที่ของแมงกะบี้นะคลิปนะครับ ก็จะถ่าย สวยๆให้ FC ได้ดูกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ วันที่10โอเควันที่10นะครับ คอนเสิร์ตบารมีโชว์นะครับนี่ ร้านรหัสน้ำอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับอันนี้ไปที่สมุทรปราการ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มปิดใช่ไหม นะครับเพราะส่วนมากคอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ยไม่ค่อยมีแบบ ไลฟ์ฟรีนะน่าจะเป็นกลุ่มปิดนะตัวนี้น่าจะเป็นกลุ่มปิดโอเค ไปต่อครับ วันที่11นะครับ รับเชิญนะครับคณะของคุณพ่อนะครับศรรักเพชรวิเชียรนี่ไงที่ผมจะไป บริษัท ปันนี่กรุ๊ป อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับ หลังจากนั้น ก็ไม่ได้พักเลยก็ไปอีกนะครับน้องนุ่นนะ12 ตุลาคมนะครับร้องเพลง งานวิ่งควาย งานวิ่งควายจังหวัดชลบุรีโอ้ไปชลบุรีเลยอะนะครับทุกคน งานวิ่งควายนะครับสงสัยเป็นประเพณีหรือเปล่าใครอยู่ชลบุรีบ้างครับ อันนี้เป็นงานประจำปีใช่ไหมงานวิ่งควายเนี่ย โอเคโหไปชลบุรีเลยเนาะ ต่อไปครับวันที่13 ตุลา นะครับ รับเชิญนะครับคุณพ่อนะครับศรรักเพชรวิเชียรเล่นที่บ้านโนนมะกอกนะครับ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็คือโคราชนะครับ11 13เนี่ยเล่นโคราชนะครับ2 วันเลยนะครับทุกคน คือผมไป9 11 13ต่อไปครับ วันที่14นะครับร้องเพลงนะครับร้าน บาร์หนมชั้นนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องนุ่น บอกว่าร้องเพลงแสดงว่าน้องนุ่นไปคนเดียว14น่าจะไปคนเดียวนะครับ วันที่15นะครับ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้านะครับกฤษฎาบารมีนะครับที่วัดสนามชัย อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับนี่อ่างทองเจอกันเลยนะครับ เอ๊ะวันนี้ผมน่าจะได้ไปนะโอเคผมได้ไปอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปรอล่วงหน้า นะครับ ผมคงจะปิดท้ายที่นครสวรรค์แหละดูจากทรงแล้วนะครับ วันที่16นะครับก็ถึงคิวของนครสวรรค์แล้วนะ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดทับกิจใต้ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ อันนี้คือมาที่นครสวรรค์แล้ว เอ๊ะน่าจะเป็นครั้งแรกอะเนาะทั้งอ่างทองแล้วก็นครสวรรค์เนาะ ที่ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีได้ไปเล่นนะครับ ต่อไปครับวันที่18นะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับวัดเขมาภิ รัตการามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโอ้โหนะทุกคน ไปถึงเพชรบุรีเลยนะครับ ไปฝั่งเมืองเขาเรียกนะ เพชรบุรีนี่คือเมืองน้ำตาลสดใช่ไหมครับ น้ำตาลเขาเรียกว่า น้ำตาลที่เป็นต้นตาลใช่ไหมครับที่เขาทำน้ำตาลกัน อันนี้ผมก็ คงจะไม่ได้ไปมั้งดูจากทรงแล้ว ผมดูแล้วผมน่าจะตามประมาณ สัก5 วัน นะครับทุกคนเพราะว่างบประมาณก็ประมาณนั้นนะครับที่เตรียมไปนะครับ ผมก็จะตามอีกทีก็ตอนที่เงินผมออกเนาะนะครับ ไปต่อครับผมหลังจากเพชรบุรีไปแล้วนะครับวันที่19ต่อเลยนะครับ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดห้วยจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโอ้อันนี้ไปลพบุรีเมืองลิงเลยนะครับทุกคน นะครับพี่น้องลพบุรี รอรับชมลิเกนะครับ ต่อไปนะครับวันที่20อันนี้ไม่พักเลยนะ20เลยนะครับ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับวัดเปรมประชากรอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยานะครับ แต่ว่า อำเภอบางปะอินในน้ำท่วมไหมณขณะนี้น้ำท่วมไหมครับทุกคน FC ท่านไหนที่อยู่บางปะอินช่วยบอกหน่อยนะครับว่าที่อำเภอบางปะอินเนี่ยน้ำท่วมไหมหรือยังไม่ท่วมหรือยังไงหรือมันไม่เคยท่วม นะครับเพราะตอนนี้มีข่าวน้ำท่วมหลายจังหวัด หนึ่งในนั้นก็เป็นอยุธยาด้วยนะครับล่าสุดนะแต่ว่าวันนี้ มันยังเป็นวันที่3อยู่ วันที่เขาไปเล่นอยุธยาน่ะก็คือ วันที่20มันยังไม่ถึง นะครับไปต่อครับ วันที่21นะครับรับเชิญรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดนาโคก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ วันที่22นะครับรับเชิญลิเกสอนรักเพชรวิเชียร ร้านนาวาติดลมรังสิตอ๋อโอเค อันนี้คือกลุ่มปิดครับ ถ้าร้านนาวาติดลมจะเป็นกลุ่มปิดวันที่22เนี่ยตุลาก็คือเป็นกลุ่มปิดของศรรักเพชรวิเชียร นะครับ วันที่23นะครับผมต่อกันเลยนะครับโหไม่มีพักเลยเนาะ อ่ะต่อครับรับเชิญลิเกศรรักเพชรวิเชียรของคุณพ่อเนาะ ที่วัดบ้านพาดอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยา บางปะอินอีกแล้วนะครับเนี่ยผมกลัวว่า จะไปเจอน้ำท่วมนี่แหละไอ้ที่ผมจะตามถ่ายที่อยุธยาเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมากแต่ก็ต้องตามข่าวนะ ก็ต้องตามข่าวแล้วก็ต้องเปิดดู GPS ในแผนที่ว่า เส้นทางที่เราจะไปอ่ะมีเขตน้ำท่วมมีอะไรไหมมันจะมีบอกนะในเส้นทางอ่ะนะครับว่าจะมีตรงไหนถนนมันเข้าไม่ได้มันจะมีบอกนะครับ ต่อไปครับทุกคน วันที่25อ่ะวันที่24พัก1วันนะครับน้องนุ่นพักนะ วันที่25นะครับ ร้องเพลงนะครับ featuring กับแนทลุงฟ้าโอ้คู่กับแนทลุงฟ้านะครับที่ร้านนาวาติดลมรังสิตนะครับ ถ้าร้านนาวา ก็ต้องเป็นกลุ่มปิด นะครับกลุ่มปิดแน่นอน นะครับวันที่25นะครับ หลังจากนั้นวันที่26ต่อเลยนะครับ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดหลวงสิริบูรณ์ นารามอำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาทนะครับอันนี้ไปชัยนาทแล้วนะทุกคนนะครับ แล้วต่อไปนะครับวันที่27นะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ วัดหนองมน อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับผม อันนี้ไปสระบุรีนะครับ ต่อเลยครับไม่มีพัก28นะครับร้องเพลง featuring กับขวัญใจลูกอ่างทองนะครับร้านตำนานคนอีสานพระราม3กรุงเทพนะครับ และน้องนุ่นพัก1วันก็คือวันที่29ตุลา นะครับ วันที่30ตุลาคมนะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่ร้านนาวานวนครอันนี้ไปนวนครเลยนะครับทุกคนนะกลุ่มปิดครับทุกคน นะครับ และวันสุดท้ายก็คือวันสิ้นเดือนก็คือวันที่31ตุลาคมนะครับ รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดโคกแจง อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับและนี่ก็คือ งานของน้องนุ่นที่โอ้โห พูดง่ายๆก็เต็มเดือนนั่นแหละทุกคนให้น้องนุ่นพักบ้างนะครับ เดี๋ยวนะน้องนุ่นจะมีพักกี่วันเนี่ย วันที่4พัก6พัก โอ้ ยาวเลย24 แล้วก็29โอเค น้องนุ่นได้พัก4วันทุกคน ก็ โอเคก็ดีครับ คือน้องนุ่นทำงานทุกวันนะผมว่าน่าจะไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นน้องนุ่นได้มีวันพักบ้าง ผมถือว่าโอเคนะที่รับงานแบบนี้นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าตารางงานน้องนุ่นเนี่ย เริ่มเต็มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าน้องนุ่น จะไม่ได้แบบรับงานลิเกอย่างเดียว ก็มีร้องเพลง มีไลฟ์สด ก็มีงานเสริมเข้ามานะครับ ก็ขอให้น้องนุ่นนะครับเฮงๆปังๆเนาะนะครับวันนี้น้องนุ่นก็ออกรถใหม่ด้วยนะครับ992ทุกคน <laughs> เลขเด็ดนะครับก็ถือว่าดีนะ ก็ขอให้น้องนุ่นประสบความสำเร็จเนาะนะครับเราก็เชียร์แผนกเชียร์ ให้กำลังใจนะครับ เราก็คือทีมหน้าจอแมงกะบี้ก็เป็นคน ทำคลิป นะครับ ถ้างานไหนไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้ก็คลิปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ วันไหนถ้าแมงกะบี้ไม่ได้ไปก็ FC ก็ไปชมไลฟ์สดทางช่องยิ้มใหญ่สตูดิโอนะเขาไลฟ์สดนะครับ ถ้าวันไหนแมงกะบี้ไปก็จะมีคลิป ให้ FC ได้รับชมนะครับ แต่เราก็ต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในการติดตาม เพราะว่าทาง แม่พิสมัยเนี่ยเขาได้ออกกฎมาก็คือลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีห้าม ช่องอื่นมาไลฟ์สดนอกจาก ยิ้มใหญ่สตูดิโอช่องเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องทำตามกฎเขานะครับ การไลฟ์สดเนี่ยห้ามตอน ทำการแสดงลิเกเท่านั้นนะครับ ส่วนช่วงก่อนลิเกเล่นอ่ะไลฟ์ได้นะครับผมคิดว่าไลฟ์ได้นะแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ถามนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไลฟ์ได้นะเพราะว่าลิเกยังไม่เล่นก็ถือว่าช่วยเป็นการโปรโมท ประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้เห็นหน้างาน นะครับเพราะว่าทางยิ้มใหญ่เนี่ยเขาก็ลุยงานช่วงที่การแสดงเต็มที่เลย นะครับ ก็คือช่อง YouTube อย่างเราเนี่ยก็ช่วยประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้ นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไลฟ์สดในการแสดงก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บคลิปเอาแล้วก็คลิป ต้องย้ำนะครับว่าคลิปเนี่ย แม่พิสมัยบอกว่าห้ามถ่ายยาว คือถ่ายเป็นเรื่องจบไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ครับต้องถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้น ก็เหมือนที่ผมถ่ายที่ให้ FC ดูนั่นแหละ10 นาที20 นาทีประมาณนั้นแหละครับ ก็แล้วแต่คลิปว่ามันจะจบฉากไหนอะไรยังไงได้เป็นฉากที่ผมถ่ายนะครับที่ผมถ่ายเนี่ยไม่เกิน20กว่านาทีก็ประมาณนี้แหละคลิปนึงนะ ครับ ก็ยังดีนะครับที่เรายังสามารถ ไปถ่ายคลิปหน้างานได้ นะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันนะครับ วันแรกที่ผมไปถ่ายก็คือวันที่9ตุลาคม เป็นวันแรกที่แมงกะบี้ได้ ตามลิเกเดือนใหม่ก็คือเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับ ว่าผมตามได้กี่วันน่าจะมีวันที่9 11 13แล้วก็มี15ใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าผมตามได้ประมาณกี่วัน นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ